ครับผม วันนี้เราเรียนเรื่องพระพุทธศาสนา นะครับ เดี๋ยวเรามาสวดมนต์กันก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน สังฆังนะมามิ อยากให้ทุกคนนั่งสมาธิกันก่อนนะลูกนะครับ เมื่อมีสมาธิมีสติแล้วทุกคนจะได้มีปัญญาในการเรียน นะครับ ค่อยๆลืมตา นะครับ วันนี้เราเรียนเรื่องพระพุทธศาสนากันนะครับ นี่คือรูปพระพุทธเจ้า พระพุทธศาสนามีความสำคัญ ทั้งต่อบุคคล ต่อสังคม และต่อประเทศชาตินะครับประการที่หนึ่งคือมีความสำคัญต่อบุคคลนะครับหนึ่ง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้คนมีศีลธรรม นะครับเช่นการละเว้นจากความชั่วทำความดี การเจริญปัญญา นะครับสอง ก็คือการพัฒนาจิตใจ พระพุทธศาสนา ช่วยให้ผู้ปฏิบัติมีจิตใจที่สงบ ใจเย็นไม่ฟุ้งซ่าน ด้วยการฝึกสมาธิ นะครับและเจริญสติ ความสำคัญต่อบุคคลของพระพุทธศาสนาในข้อที่สามคือลดความทุกข์ หลักธรรมเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ช่วยให้คนเข้าใจสาเหตุของทุกข์และวิธีพ้นทุกข์พระพุทธศาสนามีความสำคัญต่อสังคมนะครับคือหนึ่งส่งเสริมความสามัคคี ด้วยหลักธรรมเช่น สังคหวัตถุสี่และพรหมวิหารสี่ ช่วยให้คนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข นะครับ พระพุทธศาสนามีความสำคัญต่อประเทศชาติก็คือหนึ่งเป็นรากฐานวัฒนธรรมไทย พระพุทธศาสนามีบทบาทในประเพณีต่างๆของประเทศไทยนะครับ มีพิธีกรรมและมีศิลปวัฒนธรรมไทย สอง สนับสนุนการศึกษาและจริยธรรมของประชาชน วัดและพระสงฆ์มีบทบาทในการให้ความรู้ ส่งเสริมศีลธรรมแก่ประชาชนนะครับ เอาต่อไปเป็นคำถามกระตุ้นความคิดนะครับ เอาเตรียมพร้อม พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เอาเริ่ม ครูจะถามว่าทำไมเราจึงควรทำความดี ถึงแม้จะไม่มีใครเห็น อธิบายเหตุผลประกอบ ใครคิดว่าตอบได้ ยกมือลูก ครูจะถามว่าทำไมเราจึงควรทำความดี ถึงแม้จะไม่มีใครเห็น อธิบายเหตุผลประกอบหน่อยครับ
ฝึกจิตใจให้มั่นคงและมีศีลธรรม การทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนหรือคำชมเชย ช่วยให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งทางจิตใจ ไม่หวั่นไหวต่อคำพูดของคนอื่น และมีหลักในการดำเนินชีวิตค่ะ
อ่าโอเคเอาตบมือให้เพื่อนหน่อย ต่อไปคำถามกระตุ้นความคิดนี้ใครคิดว่าตอบได้อีกลูกยกมือลูก เอาน้องมอสมาลูก มาครับ
เราควรทำความดีแม้จะไม่มีใครเห็นเพราะความดีคือสิ่งที่ติดตัวเรา ทรัพย์สินคำชมหรือชื่อเสียงอาจหายไปได้ แต่ความดีที่เราทำกลายเป็นส่วนหนึ่งของนิสัยความเป็นตัวเราที่แท้จริง
เอาตบมือให้เพื่อนหน่อยลูกเอา
การทำความดีแม้จะไม่มีใครเห็นเป็นการสร้างบุญหรือกรรมดี ที่อาจจะสะท้อนกลับมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเช่น ความสงบใจ ความสุข ความสุขภายใน โอกาสดีๆที่มาถึงในภายหลังค่ะ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เอาต่อไปเป็นพุทธประวัติ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าประสูติ นี่เป็นรูปภาพตอนที่พระพุทธเจ้าประสูตินะครับ ต่อไปเป็นวิดีทัศน์ตอนที่พระพุทธเจ้าประสูตินะครับ
ท่านเล็กก่อน เราอยากจะขอพักที่นี่สักครู่หนึ่ง พระมเหสีสั่งให้หยุดขบวนด้วยเหตุอันใดเพคะ เราอยากพักสักครู่ ดูสิ ที่นี่ร่มรื่นดีจัง มีต้นสาละเต็มไปหมด สวยเหลือเกิน เกิดอะไรขึ้น
จะมีเทพเทวดา มาปกปักรักษาตอนที่พระพุทธเจ้าประสูติ เห็นไหมเทวดาโปรยดอกไม้ อ่าตอนนี้ พระพุทธเจ้าใกล้จะประสูติแล้ว อ่าตอนนี้พระพุทธเจ้าประสูติแล้วนะครับ นะครับ อ่าพระพุทธเจ้าประสูติแล้วพระพุทธเจ้า
เราคือผู้เลิศสุดของโลก เราคือผู้ประเสริฐสุดของโลก เราคือผู้ใหญ่สุดของโลก การเกิดครั้งนี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้าย จากนี้ไปจะไม่มีการเกิดอีก
สัตว์ป่า ที่อยู่ในละแวกแถวนั้น โห่ร้องดีใจ นะครับนี่คือเหตุการณ์ตอนที่พระพุทธเจ้าประสูตินะครับต่อไปคือเหตุการณ์พระพุทธเจ้าตรัสรู้ อันนี้คือภาพ ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ
สิทธัตถะที่เป็นมนุษย์ ไม่ใช่เจ้า เจ้าคือพุทธะ เป็นอมตะ พุทธะ พุทธะ
นี่คือเหตุการณ์ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องอะไรบ้าง เอาต่อไปเป็นภาพเหตุการณ์พระพุทธเจ้าประกาศธรรม นะครับนี่คือภาพ ตอนที่พระพุทธเจ้าประกาศธรรม
ท่านสมณโคดม
นะครับ
ทำไมที่ได้มาพบกับพวกเราที่ป่าแห่งนี้ได้ล่ะ
พวกท่านอย่าได้เรียกเราเช่นนี้เลย บัดนี้เราได้บรรลุธรรมโดยชอบแล้ว พวกท่านจงตั้งใจรับฟังเถิด ถ้าปฏิบัติตาม ไม่นานพวกท่านจะได้บรรลุธรรม
ในขณะที่ท่านบำเพ็ญทุกขกริยาเป็นเวลาช้านานนั้น ท่านยังไม่อาจบรรลุธรรมพิเศษได้เลย เมื่อท่านเลิกความเพียรเป็นเหตุให้พวกเราต้องจากลา แล้วจะบรรลุธรรมพิเศษได้ยังไง
ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น เราเคยกล่าววาจาเช่นนี้กับพวกท่านบ้างหรือไม่ จริงนะ
ท่านไม่เคยกล่าววาจาเช่นนี้มาก่อนเลย
ยสัจคือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ควรกำหนดรู้
เห็นไหมลูก นี่คือธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ประกาศธรรมครั้งแรก พระพุทธองค์เทศนาเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจสี่นะครับ
สมุทัยคือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ควรละนิโรธคือความดับทุกข์ควรทำให้แจ้งและมรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ควรทำให้เกิดขึ้น
พระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมเทศนาจบแล้ว ท่านโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันคนแรก
ตอนที่พระพุทธเจ้าประกาศธรรมมีการสรรเสริญและก็จะมีนอกจากคำสรรเสริญแล้วก็จะมีคำนินทานะครับคำใส่ร้ายพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าคิดยังไงลูกเอาฟังนะครับ
เหตุตามปัจจัยของเรา พระเจ้าถึงบอกไงท่านประกาศธรรมะของท่านเนี่ยแม้ใครจะมาด่าทอเสียดสีทิ่มแทงท่านท่านก็ไม่สนใจท่านก็ประกาศไปมั่นคงดุจภูผาเลยนะใครไปทำท่านก็เหมือนเอาสายบัวไปฟาดหินมีแต่สายบัวจะแตกเหมือนเอาเอาฟันไปเคี้ยวก้อนหินมีแต่ฟันจะหักนะนั้นพระเจ้าไม่สนใจท่านเดินหน้าเดินหน้าประกาศธรรมจนท่านธรรมะคงแผ่ไพศาลไปทั่วโลกนะนั้นพระองค์เห็นแล้วว่าพุทธบริษัทเข้มแข็งพระเจ้าก็ตัดสินใจปลงอายุสังขารปรินิพพานนะเพราะธรรมะขึ้นไปได้แล้วพระเจ้าต้องมองเลยว่าเทศมากกว่านี้คนก็บรรลุเท่านี้
ต่อไปเป็นภาพเหตุการณ์ ตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานเป็นวิดีทัศน์เหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน อันนี้คือเหตุการณ์ วันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน
ภิกษุทั้งหลาย
นะครับ
นี่คือโอวาทครั้งสุดท้ายของเรา บัดนี้เราจะ ขอเตือนพวกเจ้าทั้งหลายให้รู้ว่า สิ่งทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา
นี่คือพระอานนท์ ตอนนี้พระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นบนโลก แผ่นดินสะเทือน ภูเขาสนั่นหวั่นไหว ดอกไม้โรยจากพุ่มไม้
พุทธะเข้าสู่นิพพานแล้ว
โรยดอกไม้ลงมา นี่คือ พระอานนท์ พระอานนท์ประกาศว่าพระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานแล้ว นะครับ เห็นไหมศาสนิกชนทุกคนเศร้าโศกเสียใจ คือพระอานนท์นะครับ เศร้าโศกเสียใจ พระอานนท์นี่เป็นพระอุปถากของพระพุทธเจ้ามาตลอด
ตั้งสติไว้อานนท์
นะครับ
เรายังมีหน้าที่ต่อพุทธะอยู่
เอาต่อไปครูจะให้ทำใบงานนะครับใบงานที่ สองจุดหนึ่ง เรื่องพุทธประวัตินะครับ คำชี้แจงคือให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับ พุทธประวัติตั้งแต่ประสูติจนถึงปรินิพพานพร้อมวาดภาพประกอบนะครับเอาเริ่มทำลูกเอาต่อไปทุกคนทำเสร็จแล้วให้นำเสนอนะครับ
พระพุทธเจ้าประสูติที่ลุมพินี วัน ระหว่าง กรุพัฒ และ เทวนะ วันที่ประสูติคือ วันขึ้นสิบห้า
เอามือให้เพื่อนหน่อยครับ เอากลุ่มต่อไปมาลูก
ถูกที่คือ วัน พระ ระหว่าง กรุง สุพัฒน์ และกรุง วันที่ประสูติคือวันขึ้นห้าค่ำเดือนหกก่อนพุทธศักราช แปดสิบหกปี วันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้คือ วันขึ้นห้าค่ำเดือนหก
ตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ